ฮัลโหลสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ อย่าได้เข้าสู่ Hole Dweller นะครับ ก็เป็นเกม Furry ที่กลับมาทำตามสัญญาแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ ต้องบอกว่าเกมอันเนี้ยผมตามมา สอง ปีได้แล้ว เกมตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันสมบูรณ์เลยนะครับ แปดดอลลาร์ลองไปซื้อได้กันนะครับ ทั้งใน Easteo แล้วก็ทั้งใน Steam เลยนะครับ ก็เป็นเกม ที่พูดถึงว่าเราเนี่ยมาหาชิ้นส่วนของเครื่องขุดเจาะให้กับพระเจ้าที่สร้างโลกนะครับเขาสร้างให้เรามาหา ก็มีประมาณเนี่ยถึงหาเจอก็ก็จะลบเราทิ้งก็ได้คือเราต้องไปหาชิ้นส่วน แต่ ก็ขึ้นชื่อเป็นเกม sandbox ทำไมก็ได้ครับ เป็นสนามเด็กเล่นเลย แค่แค่เข้าใจ mechanic พอ ฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าเล่นกันเลยดีกว่านะครับ อันนั้นข้างบนนี่ถือว่าเป็นตัว test ทดลอง ซึ่งผมจะสร้างไฟสองนะครับโอ้ แม่งไอ้ เป็นแบบนี้อีกแล้วเหรอ จะต้องไปหาอีกแล้วสินะเนี่ย เอ๊ะหรือไม่ก็ คนเล่นแบบมาหาเองดีกว่า ไหนอยากสร้างตัวละครแบบไหนดีกว่า edit ได้นะหลังจากนี้ เป็น humanoid หรือ furry profile furry ก็ furry นะครับ ไม่เอามนุษย์นะฮะ เดี๋ยว อืม เออเรารู้กันอยู่ เราไม่พูดเรารู้กันอยู่ แล้วก็การผจญภัยคนเดียวอาจจะยากหน่อยนะ มีโอกาสเจอผู้หญิง เจอผู้ชาย เจอฟูตะ เอาว่าก่อนจะไปตั้งแต่ที่ทำตามที่ฉันขอเนี่ยเดี๋ยวฉันจะให้ทิปบางอย่างให้ละกัน แล้วเลือกอะไรไปดีอะทีนี้มีดาบนะครับ ป้องกันเพื่อน ส่วนนี้ครับ สามารถทำ Full Metal Withstand Adversity น่าจะหัวใจแข็งแกร่งนะครับ น่าจะโดนอะไรง่ายๆ ส่วน Bottomless Chest นี่น่าจะ โชคลาภอันร่ำรวย แล้วอย่างสุดท้ายครับ ทอยเต่าไม่รู้ potential ผมเลือกความร่ำรวย เป็นช้อยที่ดีเลย เอาละ quest ของนายคือเอาชิ้นส่วนของเครื่องขุดเจาะมาที่ฉันทำตกไว้นั่นแหละ คิดว่าน่าจะพังไปแล้ว ก็ขอให้หายดีๆกัน ก็พระเจ้าสร้างโลกนะครับ สร้างตัวละครเราให้มาหาในโลกใบนี้นะฮะ ก็เราเดินเดินช่องตรงนี้กัน สวัสดี ขอโทษที่ทำให้กลัวนะ อ่าที่ผมจะมา มาปลาแถวนี้ดุหน่อยฮะ คามิ นะครับ เป็นตัวละครตัวแรก ที่ผมเล่นเกมนี้ครั้งแรกเหมือนกัน ขอบคุณมากเลยนะ สัญญาว่าจะไม่รบกวนเตยนายมาก นะครับ เป็นผู้สาวนะฮะ ไม่โดนหรอกสีนี้ เออ ไม่โดนหรอกนะ เออ ไม่โดนหรอก ไอ้คู่หู ลืมคลิกสควอตด้วยล่ะ พาไปลงได้นะครับ แต่ผมไม่ผมตอนผมเล่นส่วนตัวเนี่ย ผมไม่ค่อย ผมไม่พาลงไปนะครับ เพราะว่าเลือดเยอะอะไรก็เยอะก็ตามแต่ แต่เวลามีกิจกรรมอะไรกันเนี่ย แม่งทำยากมากแค่นี้เลย นี่ครับ กดหน้าจอจะเป็นข้ามเวลา ยังขุดเจาะไม่ได้นะครับ เอาละโซนแรกไปแล้วโซนที่สองตรงนี้ป่าไม้นะ ไปปุ๊บเจอหมาป่าทันทีเลย ชื่อเรีย เรีย เรียกัน หวัดดีไอ้ลูกหมา โอ้ยเหนื่อยจังเลยขี้เกียจมาล่าของล่าสัตว์เอาเป็นว่าเอากับข้าวให้หน่อยได้ไหม กับให้ shelter ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าคิดว่าเองน่าจะยังไม่เข้าใจนะ ปฏิเสธกูไม่ได้หรอก กูน่าเป็นเจ้านายมึงแล้ว บอก yes ซะ นั่นแหละทำถูกแล้ว ไม่ปฏิเสธด้วยนะครับ เพราะว่าคามิบอกว่าเพิ่งหนีมาป่ามา มาป่าก็มาทันทีเลย เนาะ เอาละไม่มีของให้ เนาะ มี Turbo Base เออเอา fast อันไหนดีครับนะ จะได้ไวๆหน่อย นี่ก็เรามาลองเข้าโหมด gameplay กันเลยดีกว่านะครับ squad เอาคาเอาเรือไปด้วยนะฮะ ส่วนคามิเนี่ยจะได้ท่าโจมตีโจมตี ทุกศัตรู แต่ก็เวลาขุดเจาะเนี่ยจะมีบล็อกเงินมาให้ด้วย นะครับแล้วก็ถ้า skill นี้ต่อยมาตัวของเรียครับมี passive passive ที่กัดหนักนะครับ target เดี๋ยวนี้มีโอกาสที่ถ้าฆ่าศัตรูได้เนี่ยเลือดจะรีให้นะฮะหลอดสีแดงของเรา เนาะแต่ว่า passive เนี่ยก็จะรีศัตรูสิบ สิบ ที พี นี่น่าจะเป็นหลอดสีฟ้านะครับ ที่ได้รับ damage มานะครับเรสรอบเบเบ้จะมาขุดเจาะกันเลยดีกว่าครับไป go มันค่อนข้างจะดังนะครับ เป็นเกมที่ไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดก็ได้ เมื่อก่อนนี้ต้องใช้คีย์บอร์ดนะฮะ ตอนนี้ผมใช้แค่เมาส์คลิกซ้ายคลิกขวาก็ได้ ก็นั่งคุยกับผู้ขุดได้สบายใจเลย เนาะ อ่า ไอ้สีเขียวนั่นมันจะเป็นเพิ่มหลอด อ่า ค่าสีฟ้านะครับ เพื่อขุดเจาะยาวๆได้เรื่อย แต่ไอ้ไฟที่ผมเจาะไปเมื่อกี้มันเพิ่ม speed นะฮะ ดังนั้นไอ้บล็อกที่มันตีศัตรูได้ก็คืออันนี้ครับ หน้าเหมือน sand นี่แหละ คือตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเคได้เวลาเรียนรู้วิธีต่อสู้แล้ว ไอ้ orb ที่อยู่ตรงกลางอ่ะ ก็คือเป็นหัวใจของตัวเองนะหลบการต่อสู้ให้ดีเป็นทั้งตัวที่ใช้ทั้งการโจมตีใช้ skill ของเองเลยและไอ้ปุ่มทั้งหลายที่อยู่ข้างล่างจอนั่นน่ะ ที่มันอยู่พักพวกอ่ะ แค่แตะครั้งเดียวอ่ะ ก็คือพร้อมตีแล้วหมายถึงว่าถ้าถ้าขึ้นเส้นถึงเส้นลายตรงนี้นะครับ ก็สามารถจับได้นะ ถ้าคลิกขวา แต่ก็จะโจมตี auto นะ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้สั่งหรือจะสั่งให้โจมตีทันทีก็ได้โดยการคลิกซ้าย แล้วก็ถ้าเป็นสีแดงนั่นหมายถึงว่ามี ที พี พอที่จะสามารถใช้ skill ที พี คือไอออสีฟ้านั่นนะครับ ที พี สามารถใช้ skill เนาะ skill ตรงนี้ก็โจมตี นี่ก็เป็นโจมตีนะฮะสองตัวนี้ทั้งเรียอาทั้งคามิ แต่ว่าตัวเราเนี่ยจะเป็นแบบเออว่าจับโปเกมอน ไม่ฆ่าศัตรูได้นะในการกดคลิกซ้ายให้บอกว่าอย่าฆ่า แล้วก็มันก็เหลือจะเหลือทิ้งหนึ่ง เอช พี ไว้ให้เราสามารถจับได้ ลองใช้คลิกขวาศัตรูดูซิ อืมเอาตัวนี้พุ่งทะยานใส่ ต่อยรัว แต่ในที่สุดแล้ว projectile ที่มันจะปล่อยมาให้เราหลบการโจมตี แต่ parry ได้นะ ถ้าคลิกที่มันเนี่ยดู อ๋อ มีตรงนี้คลิก parry ได้ ขอให้โชคดีจำไว้ว่ากดที่ชั้นได้นะ ถ้าต้องการขอความช่วยเหลือกดที่รถได้ wagon รถเกวียน อันนั้นรถเกวียนนะเหมือนรถบ้านเลย แม่งมีแปดเก้าห้อง อ่าโอเค เราเนี่ยนะครับ เราใช้ skill ของเราเป็นจับ เข้ากองไฟเรียบร้อย ถ้าเราโจมตีกะให้ตายก็ ปกตินะผมคลิกซ้ายมันเป็นเป้าอย่างนี้ ผมเอาคลิกออกปุ๊บพร้อมฆ่าแน่นอน ก็ด้วยตายแตกเรียบร้อยเราเวลเพิ่มละเก็บจะจัดตัวนี้กันครับ ตัวนี้นี่อ่าตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มไอ้ค่าโจมตีของเรา แต่ แต่ว่าไอ้ตัวเมื่อกี้นี้ผมเรียกว่าผมเล่นเยอะจนจำอ่าตัวละครได้บางส่วนครับว่าตัวไหนเพิ่มค่าเลือดกับเพิ่มค่าโจมตีเราได้เนาะอันนี้ครับสีฟ้าเป็น passive ของคามิ ที่จะเพิ่มค่าเงินให้เรา ตีก็มาโจมตีดีกว่าเออค่าไปเลยเยี่ยม ไปไปกันต่อครับ วันนี้ก็ขุดได้นะฮะมีสอนใช้ power up แต่ไม่เอาหลอดแดงจะ ลดหมดเดี๋ยวใช้ skill ไม่ได้ อ่ะมาเยี่ยมเลยจับได้พอดีขอบคุณมากแต่แต่ผมเพิ่งสังเกตว่าค่าหลอดเนี่ยหลอดเราน้อยมากเลยผมผมไม่สู้นะครับ ผมจะลงดิ่งไปทางพื้นแล้วเราได้แค่ไม้แค่ปลายแค่ยี่สิบเอ็ดนะฮะตังมายี่สิบเก้า จังหวะนี้ครับเราสามารถใช้ชะลอเวลานะครับเพื่อดอกลูกพวกนี้ได้อยู่เพื่อเพิ่มค่าเลือดแล้วก็เพิ่มทั้งค่าโจมตีให้เรา ที่จะไว้มาลงลงเหมืองในครั้งหน้าแต่ว่าเวลาชะลอเนี่ยอย่าคลิกหน้าจอเปล่าครับให้ไปคลิกที่ไอคอนที่มันหมุนลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเนี่ยเพราะถ้าคลิกที่มันลอยเฉยๆเนี่ยแม่งเสียค่าหลอดแดงจะทำนะครับยากอยู่แต่วันไหนต้องค่อยเป็นค่อยไปเกมแค่จะใช้แค่เมาส์อย่างเดียวก็ได้ครับเนี่ยขยับไปขยับมาใช้แค่เมาส์อย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยจะคีย์บอร์ดด้วยก็ได้ถ้าอยากลองดู นะครับลงเสร็จแล้วนะครับเราจะไม่สามารถขุดเจาะได้อีกรอบนะครับเพราะว่าเราเราเจาะไปเมื่อกี้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็ขุดดิวไปเลยต่อไปข้างหลังก็จะเป็นแท่นขุดเจาะทีนี้เวลาเราเดินทางเนี่ยแล้วมันมีขอบสีขาวใช่ไหมครับขอบสีขาวของเราเนี่ยเวลาเราเดินทางไปไหนแล้วตรงนั้นเราเคยขุดเจาะมาแล้วเนี่ยมันก็จะได้อ่า material ตรงนั้นเพิ่มด้วยหมายถึงว่า resource เออ นั่นก็เป็นเรื่องดีอยู่ครับอ่ะเราเริ่มจากตัวนี้มีค่าให้หอมแต่ผมไม่หอมผมเลือกอันนี้กันแครอท ขอบูท เพิ่มได้ครับเพิ่มค่ารัก ค่าหัวใจความรักได้เพื่อขอทำท่ากับนางท่าต่อไปได้มีให้หอมไม่รู้หอมด้วยอะไรแต่พอมาอยู่บนรถเราจะทำมันก็ได้ไม่ไม่แน่ใจแต่มีถามคำถามได้นะครับถามคนอาการนางชอบ hobby อะไรอ๋อชอบอ่าทำอุปสรรคอะแถวใต้ดินอะอ๋อชอบแข่งกับกับญาติพี่น้องอีกตั้งร้อยยี่สิบเจ็ดกว่าตัวสนุกมากเลย ชอบทำสนามแข่งกับญาติตัวเองตั้งร้อยยี่สิบเจ็ดตัว ญาติหรืออำเภอวะนั่นนะ มันเหมือนทั้งอำเภอเลยหอมได้ครับ อืมอ๋อ ปากหวานจังเลยไม่ได้พูดเลยนะแต่ your sweet ครับอ่าเราเจาะได้แล้วนะฮะถ้าเราเดินทางไปตรงเนี้ยตรงนี้คือที่จุดขุดเจาะแล้วถ้าตัวไปอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมแต่ resource เพิ่มด้วยเพราะว่า ก็น่าจะคุยกับนางยังไม่ได้นะฮะเดี๋ยวขุดเจาะเสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยขึ้นมาคุยใหม่เนาะเรา ขุดเจาะอีกรอบ ตรงนี้ได้ material นะฮะสีเขียว ตรงนี้เพิ่มค่าหัวใจตอนนี้หลอดฟ้าเราหลอดฟ้ามีน้อยอยู่โอเคคนในทีม วี โอ ห้าแล้วตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับขุดได้เหมือนกันจะได้สองชิ้น โอเคแล้วก็ตีมอนสักหนึ่งตัว ผม ผมตีผมตีไอ้ไอ้เขียวๆนี้ทิ้งดีกว่า เออโอ้ย ขอบคุณมาก ครบเออ ต่อยว่ะ damage น้อย ยังไม่เยอะขนาดนั้น ว่าจับได้ว่าจับได้ฮะ ขอจับหน่อยขอบคุณมาก จับอีกตัวหนึ่ง <coughs> มา ขอเก็บหลอดเลือดอยากสู้อีกรอบนะ จับตัวเดียวพอฮะที่เหลือตีแตกให้หมดขอหน่อยตัวหนึ่งขอขอตัวหนึ่งโอเคเก็บหญ้าสองชิ้นนะครับเพราะวันนี้เราเดินอยู่ในนี่นะโซนปกติที่ไม่ใช่โซนป่านะครับแต่เป็นโซนทุ่งหญ้า ผมจับสามตัวกันเมื่อกี้ผมพลาดนะไม่ได้จับสักตัวเลย โอ้คุณพระคุณเจ้าช่วยจะโจมตีไม่ได้ขอเพิ่มแดงๆหน่อย เอามามาอยู่ข้างๆนะฮะไม่โดนโจมตีนี่เหมือนเพิ่มค่าหลอดแดงนะครับ ลองค่อยๆฝึกดูนะฮะใช้ยากหน่อยเพราะวันแรกๆผมก็ไม่ชินกัน แต่ว่าไอ้ตัวนี้เวลาปล่อยท่ามาเนี่ยผมสามารถ parry ได้ดีสุดมั้งกว่าทุกๆตัวอื่นที่ผ่านมา เพราะตัวอื่นนี่ผม parry กลับไม่ได้เลยแบบประมาณแบบแบบก็โดนโจมตีได้ค่าหลอดแดงกลับมาคือน้อยมากโอ้คุณพระคุณเจ้าผมเมานี่ว่ะค่าโจมตี ยังไม่ค่อยสนใจเรื่องเลือดนะฮะตายไปเถอะไม่เป็นไร ไป เราขุดเจาะมาสุดของพื้นผมขอหลอดแดงเยอะกว่านี้สักหน่อยแล้วกันแล้วก็เอาตังค์มาด้วย มาก็สู้อีกรอบหนึ่งมา ลองเยอะอยากเกือบโดนไอ้ถังแดงๆคือบอกไปครับตรงนั้นนี่มัน เรียกว่า เหมือนระเบิดบางส่วนแต่มันแท่งเหล็กก็ไม่รู้แต่มันตกใส่หัวมันเป็นเสียงถาดตกใส่หัวฮะไอ้กล่องแดงๆไอ้สัญญากันนั่นแหละจะบอกว่ามีช่วงที่เราทำไม่สำเร็จอยู่นะครับถ้าหลอดสีฟ้าหมดก่อนแต่ว่าเราถึงก็ไม่น่าเป็นไรอะมองยากอยู่ฮะเป็นกลมๆสีแดงๆเพราะว่าต้องมองทั้งแสงสีเสียงต้องมองไอ้ลูกตุ้มหมุนไปหมุนมานี่ เราได้ชิ้นส่วนชิ้นแรกนะครับขุดมาสองที่แล้วแต่ต้องหาแบบชิ้นส่วนแบบนั้นนะเรื่อยๆจากการขุดเจาะจนถึงข้างล่างสุดเนี่ยทุกพื้นที่เลยทุกพื้นที่มีโอกาสที่เราจะได้ชิ้นส่วนของสว่านมาแต่ถ้าเราได้ครบปุ๊บเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ากี่สิบหรือยี่สิบชิ้นแต่ว่าถ้าหาครบนั่นเมื่อไหร่คือเกมจบเลยแบบมีจุดให้เราไปหาที่หนึ่งก็เกมจะพาเราเข้า New Game Plus ทันทีแต่ก็นะครับตามที่เราเห็นในรถนี้มีที่นอนให้อีกเยอะเลยก็มีตัวละครหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้ามีเก้าตัว นะครับอีกตั้งหลายตัวกว่าเราจะเจอเนาะตอนนี้เราก็ขุดเจาะกันเลยดีกว่าสองที่ละมา แล้วก็เดี๋ยวคุยได้ไหม มีอย่างอื่นไหมไม่มี พอให้ของขวัญได้ไหมให้ได้ผมขอสักสอง อ่าท่านี้ อืม งานมืองานมืออย่าคิดเยอะงานมือ งานมือแต่ว่าผมมีเลือดน้อยมากเลยอะ น่าจะจบไปเลยแต่ว่า part แรกเอาให้เห็นก็เราใช้เมาส์คลิกซ้ายคลิกขวาเพื่อให้หลอดตรงกลางขาวๆของเราเนี่ยอยู่ในช่องสีชมพูกับช่องสีฟ้าไว้ตลอดอย่าไปอยู่ช่องสีดำเด็ดขาดนะครับไม่งั้น หลอดเลือดเราที่เป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยที่เป็นสีฟ้าเนี่ยแม่งหมดไวแน่แต่ผมไม่สามารถเซ็นเซอร์เสียงได้จริงๆว่ะแม่งร้องอย่างนี้นี่แม่ง YouTube แม่งคิดว่ากูทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายแน่เลยแต่ถ้าเราคุมอย่างนี้ได้อยู่ครับหลอดสีเหลืองจะเต็มเราจะได้อ่าหลอดเลือดมาก่อนเพิ่มมาตั้งสิบนะตอนนี้ผมมีร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะแต่ว่าถ้าหลอดสีเหลืองเต็มอีกถ้าทำได้อีกครั้งหนึ่งเราจะได้ค่าโจมตีมาบวกสองนะครับเดี๋ยวคุณก็เห็นเองแหละว่าเวลาเป็นไอคอนท่าโจมตีแม่งเป็นอะไรแต่เมื่อกี้เป็นหัวใจใช่ไหมครับ แต่อยากเห็นอีกอันนะดีฮะเพราะว่า stamina ไม่ก็เลือดผมก็จะหมดละหมดละ ครับเพิ่มมานิดหน่อยเรา สามารถคุยได้ไหมไม่ได้ แต่เราคุยกับเจ๊คนนี้ได้ อ๋อท่ามือ แต่ว่าเทคนี้สี่สิบสองเลยเยอะกว่าของเราเยอะมากผมจะบอกก่อนว่าอ่าถ้าค่า text ของเขากับของเราถ้าของเขาสูงกว่า อย่าเพิ่งไปทำนะครับอย่าเพิ่งไปทำกับเหมือนคามิเมื่อกี้นะครับถึงคามิจะสูงกับผมไปนิดหน่อยแต่ว่ายังพอถูถ่ายไปได้เพราะมันต่างกันแค่ห้านะฮะแต่ว่าอันนี้มันต่างกันเป็นสิบยี่สิบเลยอย่าลองครับเสียเวลาเอาจริงๆอย่าอย่าลองเลยก็เพิ่มคุยก็เอากับข้าวป้อนน้ำป้อนอะไรให้พี่แกดีกว่านะครับพี่ริยาของเราก็ คุยได้ไหมคุยได้ hobby แกบอกว่า ก่อนที่จะมานี่นะ สิ่งที่ชอบที่สุดนี่คือการลาบแบบกระต่ายผู้บ่าวผู้ชายแล้วก็จับแถวคอดูแม่งดิ้นรนเวลามีอารมณ์ปุ๊บก็เสร็จเลยอ๋อชอบว่ากระต่าย แต่ไปในทางไปในทางอย่างว่าโอเคจะเข้าใจ fetish ของเจ้เนาะชอบ ชอบ บี ดี เอส เอ็ม นะมึงเนี่ยอะ ไปนี่ครับโซนต่อไปคืออันนี้ต้องเป็นชายหาดละ ได้หอยมา โอ้ซารีอ่ะตัวจากโปเกมอนนะผมจำชื่อไม่ได้อ่ะตัวเป็นโปเกมอนสีชมพูที่น้องใช้โบเส้นอะไรสักอย่างของน้องเขาขยับแทนมือแทนเท้า เอ้ยแต่งานดีนะบอกโปเกมอนตัวเนี้ยนิมเฟียอ๋อนิมเฟียขอบคุณมากครับอ่าจริงๆก็เป็น skin นะครับมี skin ปกติด้วยแต่ว่าปกติ skin ปกติจะเป็นจิ้งจอกแต่ก็เขาให้ skin นิมเฟียมาอยู่กับตัวจิ้งจอกน่าจะเหมาะสุดดูเหมือนว่าการความช่วยเหลือไหมไม่อะหมายถึงว่ามึงอะต้องการความช่วยเหลือจริงๆ เอางี้ไหมเอาเอากูไปช่วยดีไหมหมายถึงว่า ฉันอะฉาฉลาดและน่ารักด้วยนะ ปากดีแบบนี้รับมาก็ได้แย่หมายถึงเออมึงควรจะขอบใจกูซะด้วยที่ช่วยมึงอะรู้ป่ะอ่าปากแข็งอย่างนี้กูตำเลย ถึงวันที่สี่แล้วมี achievement ด้วยนะครับแต่ achievement ได้แต่อันที่เราอ่าได้ขึ้นมาแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีโอกาสปลดล็อกร้านขายของมาเห็นไหมครับแม่งมีของเต็มเลยมีทั้ง command hand ให้แม่งทิมกันเองอันนี้ปรับแต่งตัวละครใช่ ผมเห็นคามิเนี่ยมีมีพุงกลมๆอยู่ระดับหนึ่งผมโอบ ไอมีนผิดอันอ่าผมเพิ่มมานิดหน่อยกันแต่ว่าผมจะไอ้นี่ครับเพียเบอรี่ เอาท้องกลับไปขอบคุณมากครับมาผมปกติแล้วก็มาลองเปลี่ยน skin กันดูดีกว่านะฮะเปลี่ยน skin ของนางดู อืมนี่ครับมีสิบห้า pattern เลย pattern หนึ่งนี่คือสีปกติของน้องแกนะครับปีสองสามเราเจอสีน้องแกจากสีที่สามนี้มี skin นอกจากนี้ครับมีล็อบบันนี่อ่ามีกระต่ายตีนไฟว่ะที่ร่างแรกน่ารักร่างสองดุร่างสองเหมือน emo boy ร่างสามนี่แม่ง แซ่บสุดแต่ลืมชื่อ กระต่ายไฟกระต่ายนักตีนเตะผมลืมชื่อว่าอ่ากระต่ายเวอร์ชันซอมบี้นะ มี อ่ามีแม่ของครีมด้วยเหรอ อ๋อแม่ของครีมก็เป็นกระต่ายเดียวลืมไปมีแมวกัญชาเวอร์ชันร่างสุดท้ายด้วย คุณพระคุณเจ้าช่วยเลือกไปเถอะครับ skin ไหนท่านชอบฉันเลือกเลยแต่ว่าต้องต้องอยู่ถึงวันที่สี่นะครับหรือไม่ก็มีสักสามสี่ตัวละครเนี่ยที่ผมเลือกมาถึงก่อนนะกันเลือกสีเดิมอะผมยังไม่รู้ชื่อตัวละครเดือแต่รู้ชื่อตัวละครเดือค่อยว่ากันใหม่แม่งเลยฟันเหลืองด้วยเวรกรรมอืมอ่า skin เจ เจเรีย นะครับเอาเป็น skin แรกนี่คือช่วงแรกที่เราจะเจอนางนะฮะผมลืมชื่อโปเกมอนที่มันแบบตัวแซดๆนำหน้าผมจำไม่ได้ที่มีผมยาวๆมัดว่าผมผมหัวแดงๆตัวน้ำตาลน้ำตาลลืมชื่อเอาตัวที่ผมรู้จักกัน อารูน่าดีกว่าผมรู้ชื่ออารูน่ามาแล้วก็นิมเฟียไว้นี่เหมือนเดิมแหละอ่ะไปเรา พาลงไปได้อีกรอบหนึ่งน่าจะเอสเบิร์นนะครับกระต่ายไฟร่างสามลืมชื่อ ไม่ได้ไปสังเกตชื่อเลยผมผมรู้แค่ว่างานงานกระต่ายก็ก็ดี ดีสุดๆเลยแต่ผมลืมชื่อรู้จักอยู่ไม่กี่ตัวรู้ไคโออิซาดอนเออโอ้โหลืมลืมหมดเลยอะอย่าว่าผมเลยว่าผมไม่ได้แฟนโปเกมอนดูแค่ทีนิดเดียวหน่อย แล้วก็ก็ก็อยู่แต่ว่าก็รู้จักชื่ออยู่ไม่กี่ตัว บางทีก็มีแท็กให้อ่านชื่อแต่ก็ไม่ยอมอ่านชื่อเองไอ้ควาย โจมตีก็ได้ไหมแต่เลือดน้อยมากเลยอะผมไม่เอาวิ่งผ่านไปดีกว่านะครับเห็นเห็นแต้มเลือดแล้วใจคอไม่ดีอมไปดีกว่าตีครั้งเดียวพอครับวันนี้เลือดไม่เยอะอย่าซน อย่าตุยก็มันก็จะน้อยๆหน่อยนะฮะมีแค่สามอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด จริงๆจะกดย้ำๆที่เดิมห้าครั้งก็ได้นะครับลูกก็น่าจะแตกครับแต่ว่า อย่าทำแบบไม่ slow motion เลยลำบาก พอเจอทิ้งส่วนที่สองแล้วดีจังเอาละเราก็ มาลอง ถามคำถามสารทุกข์สุขดิบ ถามได้ไหมเออไม่ถามอันนี้ต้องเอากับข้าวป้อนมันถึงจะรักกู เนื้อ อืมถามได้เออ ถ้าฟอสเทตแต่เป็นท่าสำหรับในร่างชายนะครับเราเรามีพืชผักผลไม้ที่สามารถเปลี่ยนร่างนางได้อยู่ผม ป้อนกระต่ายรอบนึง ถามคำถามใหม่ได้ไหมไม่มีแต้มเท็กซ์เรายังต่ำกว่ากระต่ายอยู่นะครับ อันนี้ศูนย์เลย น่าลองมากแต่ว่าไม่ไม่ไม่มีอะไรให้ทำนอกจากจูบแต่แม่งกินอะไรได้บ้างวะผมไม่รู้ว่าผมมีมะเขือเทศป้อนได้ไหม ศูนย์เอ้ยยี่ มึงไปอ่านวิกิหน่อยนะว่าจิ้งจอกเขากินอะไรอ่ะ ขอโทษ ขุดเจาะก่อนแล้วก็ลองเอาหอยให้กินไหม ลองเอาหอยให้กิน หอยหอยอ่ะลองเอาเนื้อให้กินกินไหมกิน น่าจะดีกว่านี้งั้นก็ อ่าอันนี้ปะสิบเบอร์โอเคกูคิดว่ากูชอบนะขอบคุณมากครับ คุยได้ไหมคุยไม่ได้ เออทำกับเช็คกระต่ายเหมือนเดิมก็ได้อ่ะมาท่าเดิมแต่ตอนนี้ก็หลอดเหลืองก็จะเต็มแล้วนะครับถ้าตัวขาวๆของเรายังอยู่ในขอบอยู่แค่คลิกซ้ายคลิกขวาซ้ายทีขวารีจอยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวครับนิดเดียวเท่านั้นมันหมดเวลากูแล้วเวลเข้า โอเคแตกสามทีก็ไม่ได้เพิ่มเลยมากแต่วันจบไปแล้วก็ว่าที่ใส่อยู่อะโอเคให้เกมมัน save ไปนะครับส่วนก็ตรงนี้ก็จบคลิปเรียนนี้ดีกว่านะครับขอบคุณมากครับสำหรับ Hole Dweller part แรกนะครับนี่ผมน่าจะแบ่งเป็น part ตอนแรกว่าจะเป็น part เดียวจบแต่มันหลายชั่วโมงมากเห็นไหมเหนื่อยมันฟาร์มเยอะเนาะเอาเป็นว่าก็รู้จักที่ดิวสามตัวละครนะครับมีมีตัวละครลืมอ่านชื่อแม่งเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อ่านได้ที่ชื่อนะชื่อซาเรียซาเรียนะครับจิ้งจอกที่อยู่ใน skin นิมเฟียมีคามิที่เป็นกระต่ายสีม่วงจริงๆก็สีชมพูอ่อนๆนะครับแล้วก็เจเรีย ที่เป็นหมาป่าที่ชอบ บี ดี เอส เอ็ม ระดับหนึ่งก็มี skin เป็นลูน่าจริงๆผมเปลี่ยน skin ไปเลยก็ได้ skin ไหนก็ได้ค่อยมาดูกันใหม่นะครับว่าเราจะเจอตัวกันอีกในวันข้างหน้าผมไม่รู้ว่าสัปดาห์ต่อไปหรือไม่ก็ในในรอบต่อไปเนี่ยผมจะอัด Hole Dweller หรือไหมถ้ามีการตอบรับที่ดีต้องพูดงี้ดีกว่าถ้าได้ยอดดูสักถ้าเลยหกร้อยขึ้นไปสมมติว่าแตะเจ็ดร้อยปุ๊บเดี๋ยว part มาค่อยว่ากันใหม่แต่ถ้าไม่ถึงเดี๋ยวผมค่อยคิดดูอีกทีเดี๋ยวหาหาเกม furry เกมอื่นด้วยแล้วก็นั่นแหละครับนี่เป็นทั้งหมดของ Hole Dweller นะครับชอบใจกันหรือเปล่านะฮะถ้าใครอยากลองไปเล่นก็สภาพครับต้องต้องซื้อแปดดอลลาร์กับใน Steam ก็มีขายนะลองไปซื้อมาเล่นกันได้ถือว่าหาเกมเล่นระดับหนึ่งนะฮะเติมเต็มความชอบของตัวเองอยากให้ตัวละครเป็น skin อะไรก็ลองไปเลือกดูถ้าสมมติว่าแต่ท่านสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแต่คิดว่าคลิปนี้เป็นไงสักหรือเปล่าครับอย่าลืมคอมเมนต์คุยกับผมไว้ใต้คลิปข้างล่างเลยมีเกมแนะนำ furry แบบไหนจะลองให้อ่านนิยายก็ลองบอกกันได้นะครับผมจะ อาจจะแวะไปดูเพราะว่าบางอันนี่ หกเจ็ด ชั่วโมงเลยนะฮะกว่าจะเล่นจบแต่ละ route แต่ก็นะครับเติมเต็มสับทุกคนที่เข้ามาแวะมาเยี่ยมชมแล้วก็สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะฮะขอบคุณมากๆครับ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Stay safe ทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ